ค่ะมาติดตามช่วงสุดท้ายของที่นี่ K-Station นะคะ ช่วงนี้ค่ะไปติดตามมติครม.มีมตินะคะปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ300 บาทค่ะ
ค่ะซึ่งก็จะมีการปรับอีกทั้งหมด 70 จังหวัดนะคะโดยมีผลบังคับใช้ในวันที่ 1 มกราคม ปี 2556 พร้อมกับตั้งคณะกรรมการบรรเทาทุกข์หลังจากที่อาจจะส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการ SME ค่ะ นายชลิตรัตน์จันทลุเบกษารองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบตามที่กระทรวงแรงงานเสนอให้ปรับค่าจ้างขั้นต่ำเป็น 300 บาทในอีก 70 จังหวัดหลังจากที่มีการอนุมัติค่าจ้างขั้นต่ำ 300 บาทไปก่อนหน้านี้ในพื้นที่ 7 จังหวัดแล้วโดยให้นำเสนอประกาศของคณะกรรมการค่าจ้างเรื่องอัตราค่าจ้างขั้นต่ำลงวันที่ 10 ตุลาคม 2555 ให้ปรับแรงงานขั้นต่ำใน 70 จังหวัดที่เหลือเป็นวันละ 300 บาทให้มีผลตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2556 เป็นต้นไปเพื่อประกาศในราชกิจจานุเบกษาและเพื่อให้มีผลบังคับใช้ต่อไป นอกจากนี้ยังได้มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการตามมาตรการการบรรเทาผลกระทบจากการปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ 300 บาทในปี 2556 และให้เพิ่มขีดความสามารถของผู้ประกอบการธุรกิจขนาดกลางและขนาดเล็กหรือ SME ในส่วนที่เกี่ยวข้องโดยแบ่งออกเป็น 6 มาตรการสำคัญได้แก่ 1. มาตรการลดภาระต้นทุนจากค่าจ้างที่เพิ่มขึ้น 2. มาตรการยกระดับผลิตภาพแรงงาน 3. มาตรการทางการเงินเพื่อส่งเสริมสภาพคล่องให้ประเภท ผู้ประกอบการ 4. มาตรการภาษีเพื่อส่งเสริมการเพิ่มประสิทธิภาพของ SME 5 มาตรการเพิ่มรายได้ให้กับผู้ประกอบการผ่านการใช้จ่ายภาครัฐและ 6 มาตรการช่วยเหลือค่าครองชีพให้กับลูกจ้างและประชาชนทั่วไป พร้อมกันนี้นะคะที่ประชุมคณะรัฐมนตรียังได้มีมติให้ขยายมาตรการปรับลดการเก็บภาษีน้ำมันดีเซลต่ออีก 1 เดือนมีผลตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2555 ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2555 เนื่องจากเห็นว่าราคาน้ำมันในตลาดโลกยังคงสูงอย่างต่อเนื่องจึงมีความต้องการที่จะช่วยลดภาระของประชาชนที่อาจจะต้องแบกรับค่าครองชีพที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ
ค่ะก็ต้องขอแสดงความยินดีนะคะกับผู้ใช้แรงงานที่จะได้รับค่าแรงขั้นต่ำ300 บาททั่วประเทศวันที่ 1 มกราคมนะคะเอาละค่ะต่อกันที่รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะก็ระบุว่าแนวโน้มเศรษฐกิจไทยในไตรมาสที่
ค่ะ
3 ยังฟื้นตัวเพียงร้อยละ 3 หลังเศรษฐกิจในยุโรปและประเทศจีนยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่คาดนะคะปี 2556 ภาวะเศรษฐกิจไทยก็น่าจะขยายตัวร้อยละ 4.5 ถึง 5.5 ค่ะ นายภักดี หาญหิมะทองคำรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยถึงภาวะเศรษฐกิจในช่วงไตรมาสที่ 3 ของปีว่าแนวโน้มเศรษฐกิจในช่วงไตรมาสที่ 3 จะขยายตัวอยู่ที่ร้อยละ 3 ซึ่งสาเหตุที่การขยายตัวยังไม่เพิ่มมากขึ้นเนื่องจากเศรษฐกิจในยุโรปยังไม่ฟื้นตัวและเศรษฐกิจของประเทศจีนยังชะลอตัวเช่นกันส่วนการบริโภคภาคครัวเรือนนั้นจะขยายอยู่ที่ร้อยละ 5.2 การลงทุนขยายตัวร้อยละ 12 มูลค่าการส่งออกสินค้าในรูปแบบดอลลาร์สหรัฐขยายตัวร้อยละ 5.5 อัตราเงินเฟ้ออยู่ที่ร้อยละ 3 และบัญชีเดินสะพัดเกินดุลนะคะอยู่ที่ร้อยละ 0.3 ของ GDP ทั้งนี้สำหรับแนวโน้มภาวะเศรษฐกิจในปี 2556 คาดว่าจะขยายตัวอยู่ที่ร้อยละ 4.5 ถึง 5.5 มูลค่าการส่งออกสินค้าขยายตัวร้อยละ 12.2 การบริโภคของครัวเรือนและการลงทุนรวมอยู่ที่ร้อยละ 4 และร้อยละ 8.1 ตามลำดับซึ่งอัตราเงินเฟ้ออยู่ที่ร้อยละ 2.5 ถึง 3.5 และบัญชีเดินสะพัดเกินดุลอยู่ที่ร้อยละ 1 ของ GDP
เศรษฐกิจไทยในไตรมาส 3 ของปีนี้นะครับก็ขยายตัวอยู่ที่ร้อยละ3นะครับแล้วก็ไตรมาสสุดท้ายของปีนี้นะครับจะขยายตัวอยู่ที่ร้อยละ 5.5 นะครับเนื่องจากเศรษฐกิจไทยในไตรมาสที่ 3 ได้รับผลกระทบจากปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจยุโรปการชะลอตัวของเศรษฐกิจจีนและความล่าช้าในการฟื้นตัวของภาคการผลิต และแนวโน้มของปีหน้านะครับก็คาดว่าเศรษฐกิจไทยนั้นจะขยายตัว 4.5 ถึง 5.5 นะครับโดยมูลค่าการส่งออกสินค้าจะขยายตัวร้อยละ 12.2 การบริโภคของครัวเรือนและการลงทุนรวมขยายตัวร้อยละ 4 และร้อยละ 8.1 ตามลำดับนะครับอัตราเงินเฟ้อทั่วไปอยู่ในช่วงร้อยละ 2.5 ถึง 3.5 และบัญชีเดินสะพัดเกินดุลอยู่ที่ร้อยละ 1 ของ GDP ครับ
รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวเพิ่มเติมว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรียังได้มีมติยกเลิกการรับซื้อสับปะรดจากเกษตรกรเนื่องจากเห็นว่าขณะนี้ราคาของสับปะรดอยู่ในเกณฑ์ดีแล้วจึงได้สั่งเรียกคืนเงินที่ใช้ในการดำเนินโครงการจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.กลับคืนมายังกรมบัญชีกลางจำนวน175ล้านบาทแล้ว
ทางด้านกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีก็เตรียมที่จะจัดการประชุมเวิร์กช็อปในการป้องกันนิวเคลียร์ระดับภูมิภาคระหว่างวันที่ 26 ถึง 28 พฤศจิกายนนี้ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ นายชลิตรัตน์จันทรุเบกษารองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีโดยสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติในฐานะตัวแทนของประเทศไทยซึ่งเป็นประเทศสมาชิกของคณะกรรมาธิการเตรียมการสำหรับองค์การสนธิสัญญาว่าด้วยการห้ามทดลองนิวเคลียร์โดยสมบูรณ์ตอบรับการเป็นผู้ลงนามในหนังสือตอบรับการเป็นเจ้าภาพการจัดฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ CTBT ASEAN National Data Centric Development Workshop ณ จังหวัดเชียงใหม่ประเทศไทยนะคะระหว่างวันที่ 26 ถึง 28 พฤศจิกายนนี้ร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องตามหนังสือของคณะกรรมาธิการ อย่างไรก็ตามหากมีการเปลี่ยนแปลงที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้มอบหมายให้กระทรวงวิทยาศาสตร์หารือร่วมกับกรมสนธิสัญญาและกฎหมายและกระทรวงการต่างประเทศเพื่อพิจารณาการดำเนินงานแทนคณะรัฐมนตรีโดยไม่ต้องเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาอีกและอนุญาตให้สำนักงานปรมาณูเพื่อสันติโดยเลขาธิการโดยสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติเป็นผู้ลงนามในหนังสือตอบรับการเป็นเจ้าภาพฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการในครั้งนี้ไปยังคณะกรรมาธิการตามแนวทางที่กระทรวงการต่างประเทศเคยเสนอไว้ค่ะ
มาต่อกันที่ รถยนต์มือสองนะคะติดอันดับ 2 ของสินค้าเจ้าปัญหา ซึ่งส่วนใหญ่นะคะถูกร้องเรียนเกี่ยวกับผู้ประกอบการ หรือผู้จำหน่ายปกปิดข้อเท็จจริง ด้านคุณภาพรถยนต์นะคะและรถยนต์ที่นำมาขาย รวมไปถึงภาระผูกพันต่างๆ รายละเอียดติดตามจากเพื่อนผู้บริโภค การร้องเรียนเกี่ยวกับธุรกิจขายรถยนต์ใช้แล้ว หรือที่เรียกว่าเต็นท์รถมือสอง เป็นเรื่องที่ได้รับการร้องเรียนจากผู้บริโภคเป็นอย่างมาก ข้อมูลจากสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค หรือสคบพบว่ามีผู้ร้องเรียนเข้ามายังสคบกว่า 1,000 ราย ทำให้รถยนต์มือสองติดอันดับ2ของสินค้าเจ้าปัญหา ซึ่งส่วนใหญ่ ร้องเรียนเกี่ยวกับผู้ประกอบการ หรือผู้จำหน่ายปกปิดข้อเท็จจริงด้านคุณภาพรถยนต์และรถยนต์ที่นำมาขาย รวมถึงภาระผูกพันต่างๆ ดังนั้นสคบในฐานะหน่วยงานมีภารกิจปกป้อง คุ้มครองผู้บริโภค จึงได้มีการบังคับให้ติดฉลากสินค้า แจ้งรายละเอียด 21 ข้อ พร้อมทั้งสร้างความอุ่นใจให้กับผู้บริโภค ด้วยตราสัญลักษณ์สคบ ซึ่งจะเป็นการการันตีในการคุ้มครองสิทธิผู้บริโภค เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคในการเลือกซื้อสินค้าหรือบริการ โดยแสดงไว้บนสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการตรวจสอบมาตรฐานจากสคบ.ที่สำคัญของตราสัญลักษณ์นี้ได้นำระบบประกันภัยมาใช้ โดยสินค้าและบริการที่เข้าร่วมโครงการต้องทำประกันกับบริษัทประกันภัย หากมีเรื่องร้องเรียนผู้บริโภคจะต้องได้รับเงินชดเชยอย่างรวดเร็ว หากเต็นท์ไหนมีฉลากสินค้าแจ้งรายละเอียด 21 ข้อ และตราสัญลักษณ์สคบ.อุ่นใจมั่นใจได้อย่างแน่นอน ที่ผ่านมาสคบ.ได้รับการร้องเรียนจากผู้บริโภค เกี่ยวกับความไม่เป็นธรรมในการซื้อขายรถยนต์มาโดยตลอด โดยเฉพาะในส่วนของใบเสร็จรับเงิน ทั้งในส่วนของการจ่ายเงินมัดจำ หรือการชำระราคารถยนต์ จะต้องมีการระบุถึงรายละเอียดตัวสินค้าและเงื่อนไขต่างๆ ที่เป็นข้อผูกมัดไว้ด้วยการปิดฉลาก ในลักษณะที่กล่าวข้างต้น จะทำให้สามารถแยกผู้ประกอบการที่สุจริตและทุจริตได้ชัดเจน ทำให้ผู้บริโภคหรือผู้ซื้อมีอำนาจต่อรอง ไม่ถูกเอาเปรียบหรือเป็นผู้เสียเปรียบ และที่สำคัญตราสัญลักษณ์สคบ.จะเป็นตัวช่วยในการการันตีในการคุ้มครองสิทธิผู้บริโภค เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคในการตัดสินใจเลือกซื้อสินค้าหรือบริการ โดยแสดงไว้บนสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการตรวจสอบมาตรฐานจากสคบ.และได้นำระบบประกันภัยมาใช้ โดยสินค้าและบริการที่เข้าร่วมโครงการต้องทำประกันกับบริษัทประกันภัย หากมีเรื่องร้องเรียนผู้บริโภคจะต้องได้รับเงินชดเชย ธุรกิจขายรถยนต์ใช้แล้วจะมีเงื่อนไข คือมีการจัดทำฉลากสินค้าตามประกาศคณะกรรมการว่าด้วยฉลาก เรื่องให้รถยนต์ใช้แล้วเป็นสินค้าที่ควบคุมฉลาก หลักฐานการรับเงินถูกต้องตามประกาศคณะกรรมการว่าด้วยสัญญาเรื่องให้ธุรกิจขายรถยนต์ใช้แล้วเป็นธุรกิจที่ควบคุมรายการในหลักฐานการรับเงิน พุทธศักราช 2540 การจดทะเบียนการค้าตามพระราชบัญญัติทะเบียนพาณิชย์ พุทธศักราช 2499 มีการจดทะเบียนค้าของเก่า ตามพระราชบัญญัติควบคุมการขายทอดตลาดและค้าของเก่า รวมถึงต้องมีการรับประกันความเสียหายจากเครื่องยนต์และตัวรถที่เกิดจากการใช้งานตามปกติของผู้บริโภค รวมถึงเมื่อมีกรณีเกิดขึ้นมาว่า ผู้ซื้อถูกผู้ขายหลอกหรือย้อมแมว เนื่องจากขณะทำการเจรจาซื้อขายนั้น ผู้ขายปกปิดข้อมูลบางอย่าง เช่นรถพลิกคว่ำหรือชนหนักมาแล้ว แต่ผู้ขายหลอกว่าไม่เคยมี เมื่อซื้อรถไปแล้วให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบพบว่ารถพลิกคว่ำหรือชนหนักมาก่อน ก็จะสามารถฟ้องร้องเอาผิดกับผู้ขายได้ โดยกรณีเช่นนี้หากเต็นท์รถดังกล่าวมีตราสัญลักษณ์ของสคบ.ก็จะได้รับการดำเนินการแก้ไขปัญหาชดเชยความเสียหายอย่างทันท่วงที โดยตราสัญลักษณ์สคบ.ที่มอบให้แก่กลุ่มผู้ประกอบธุรกิจจะมีอายุการใช้งาน 2 ปี โดยสคบ.จะตรวจสอบอยู่เป็นระยะ และหากพบว่ามีการร้องเรียนจากผู้บริโภค หรือผู้ประกอบธุรกิจขาดคุณสมบัติข้อใดข้อหนึ่ง จะทำการเพิกถอนหรือริบตราสัญลักษณ์คืน พร้อมประกาศให้สาธารณชนรับทราบ และการพิจารณาของคณะกรรมการถือเป็นที่สิ้นสุด การที่มีตราสัญลักษณ์สคบ.เข้ามาเป็นตัวกลางในการตรวจสอบสินค้า จะสามารถสร้างความอุ่นใจได้มากทั้งผู้ประกอบการและผู้บริโภค ต่อไปนี้ประชาชนที่จะซื้อสินค้าสามารถดูจากตราสัญลักษณ์สคบ.เพื่อที่จะได้ไม่ถูกหลอกลวงหรือเอารัดเอาเปรียบ หากเมื่อเกิดความเสียหายก็จะได้รับการชดเชยเยียวยาอย่างเป็นธรรม ทีมข่าว K-Station รายงาน
ค่ะเห็นไหมคะพอสคบเข้ามามีบทบาทก็สามารถที่จะเพิ่มความอุ่นใจให้กับผู้บริโภคหรือว่าผู้ใช้บริการสินค้านั้นๆที่มีการคุ้มครองนะคะอย่าลืมว่าทุกครั้งที่คุณมีความเขาเรียกว่าถูกเอารัดเอาเปรียบจากทั้งผู้ประกอบการหรือว่าสินค้าที่ถูกจำหน่ายแล้วก็ไม่ได้รับสิทธิ์เท่าที่ควรก็โทรไปที่สคบ
ค่ะ อืม ค่ะ สายด่วนสคบ
11 1166นะคะหรือว่าถ้าใครมีเรื่องร้องเรียนก็สามารถติดตามที่ราย่การ
ค่ะ ใช เวทีร้องเรียนนะคะก็คือ
ค่ะ
on air สดเลยนะคะสามารถโทรศัพท์มาได้นะคะที่เบอร์
ค่ะ
029677014 นะคะ
ค่ะ
หรือว่าส่ง SMS นะคะมาที่ 4689110 ตรงนี้ก็เป็นรายการสดนะคะเกี่ยวกับ
ค่ะ
การร้องเรียนต่างๆนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่มีความเดือดร้อนก็สามารถโทรเข้ามา คุยในรายการได้
สอบถามได้เพราะว่ามีทนายหรือว่าผู้ที่รู้กฎหมายคอยให้คำแนะนำแล้วก็ชี้แนะแนวทางอยู่นะคะ
นะคะ ค่ะ
เราปิดท้ายข่าววันนี้กันที่สภาพอากาศในพื้นที่ภาคเหนือนะคะอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าแล้วก็มีหมอกหนาในบางแห่งส่วนในบางพื้นที่ก็มีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆหรือว่า เป็นส่วนมากนะคะเกษตรกรต้องเตรียมตัวอย่างไรกับสภาพอากาศแบบนี้ติดตามในเกษตรพยากรณ์ค่ะ
สภาพอากาศในพื้นที่ภาคเหนืออากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าและมีหมอกหนาในบางพื้นที่โดยมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งถึงเป็นแห่งๆร้อยละ 10 ถึง 30 ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 20-23 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-35 องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 10-18 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ดังนั้นเกษตรกรผู้ปลูกองุ่นและผลไม้เมืองหนาวอื่นๆ ให้เฝ้าระวังโรคราแป้งขาวที่อาจจะเกิดขึ้น โดยโรคจะระบาดมากในสภาพอากาศที่แห้งแล้งและเย็นมีแสงแดดน้อย ได้แก่ช่วงฤดูหนาว ระหว่างเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม ซึ่งลักษณะอาการมักจะเกิดกับทุกส่วนของต้นองุ่น อาการที่ใบจะพบทางด้านบน เกิดเป็นดวงสีขาวขนาดต่างๆกัน ส่วนมากเป็นรูปกลมเล็ก เมื่อนานเข้าดวงจะขยายใหญ่ขึ้น และจะปรากฏให้เห็นเป็นฝ้าเต็มไปหมด ทำให้ใบเสียรูป ม้วนงอ ชะงักการเจริญเติบโตในที่สุด ใบจะแห้งเหี่ยวตายไป อาการที่ยอดจะปรากฏคล้ายกับอาการบนใบ คือเกิดเป็นดวงขาวๆตามส่วนต่างๆ ถ้าเป็นมากตามยอดจะถูกคลุมด้วยราขาวนี้เต็มไปหมด ในตอนแรกบริเวณแผลจะเป็นสีเทา ต่อมาจะสีน้ำตาลเข้มขึ้น และแห้งแคระแกร็นไป บางครั้งจะเห็นมีกิ่งแตกแขนงออกมามากผิดปกติ อาการบนช่อดอกก็เช่นเดียวกับอาการบนใบ จะเกิดมีฝ้าฝุ่นขาวๆ ปกคลุมตามช่อดอก ทำให้ดอกร่วงไม่ติดผล ถ้าเป็นกับผลเล็ก จะทำให้เปลือกกร้าน ผลแคะแกรน ระยะนี้ถ้าองุ่นได้รับน้ำมาก ผลจะแตก ผลองุ่นบิดเบี้ยวเสียรูป ตกกระ ซึ่งอาจเป็นสาเหตุให้เชื้อจุลินทรีย์ชนิดอื่นเข้าทำลายซ้ำเติมได้ การป้องกันกำจัดสามารถทำได้ดังนี้ 1. ใช้วิธีปฏิบัติทางเขตกรรม โดยทำแปลงปลูกให้สะอาด ตัดแต่งกิ่งให้โล่งโปร่ง มีอากาศพัดผ่านทรงพุ่ม เผาหรือฝังเศษซากพืชเป็นโรคให้หมด 2. ใช้สารเคมีป้องกันกำจัดเชื้อรา ควรพ่นในระยะที่องุ่นแตกใบอ่อน เช่น ใช้กำมะถันผง ในสภาพอากาศที่แห้ง ฉีดพ่นคลุมใบไว้ ถ้าใช้มากเกินไปจะทำให้ใบองุ่นไหม้ หรือใช้สารละลายกำมะถันในสภาพที่มีฝนตกชุก ที่อุณหภูมิระหว่าง 25-30 องศาเซลเซียส ถ้าอุณหภูมิสูงกว่า 18 องศาเซลเซียส จะใช้กำมะถันไม่ได้ผล หรือถ้าสูงกว่า 30 องศาเซลเซียส ก็จะเป็นพิษกับพืช นอกจากนี้ยังอาจใช้สารเคมีไดโนแคปอัตรา 8 ซีซี ผสมน้ำ 20 ลิตร หรือประมาณ 1.5 ช้อนแกงต่อน้ำ 1 ปี๊บ พ่น 10-14 วันต่อครั้ง ใช้น้ำผสมแล้ว 15-35 ปี๊บ ต่อพื้นที่ 1 ไร่ หรืออาจใช้เพราโซฟอส อัตรา 6-10 ซีซี ผสมน้ำ 20 ลิตร ประมาณ 0.5-1 ช้อนแกงต่อน้ำ 1 ปี๊บ พ่นให้ทั่วต้นพืช เมื่อเริ่มพบอาการของโรค และพ่นซ้ำ 7-14 วัน หลังจากพ่นครั้งแรก เป็นห่วงทุกปัญหาของเกษตรกรไทยกับเกษตรพยากรณ์ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือข่าวสารที่น่าสนใจประจำวันนี้ค่ะ ก่อนจากกันนะคะขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเรานะคะธนาคารธกส.เครื่องสำอาง NPI และก็คูโบต้าสำหรับวันนี้นะคะเราทั้งสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ